สวัสดีนะคะพี่ๆทุกคนวันนี้เราพาข้าวตอกมาที่ กาญจนบุรีมาที่สวนดอกไม้เมเบิลนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ชมข้างในกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน
ไปเลยครับพี่ๆนี่เป็นทางเขานะครับทางเขากับเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นแบบอุโมงค์นะพี่ๆเป็นแบบลักษณะคือทรงอุโมงค์นั่นแหละข้างเทิงก็สิเป็นหมากน้ำหรือหมากโตนก็บ่รู้ แม่นบ่หมากน้ำกับบักโตนอีหยังจั่งซี้นะพี่ๆเพิ่นก็ปลูกหอยไว้หน่วยบักใหญ่เลยใหญ่กว่าหัวบักโมนาโมอีก อันนี้เป็นจุดที่ ข้าวตอกชอบที่สุดนะพี่ๆคือกระต่ายข้าวตอกชอบกระต่ายมากแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เจอกระต่ายเบิ่งสนใจมากเป็นอีหยังที่แบบชอบอ่ะ อยากได้ว่าทั่วไป คิดว่าของเล่นนะมั้งเขาเห็นน้องชอบนะเขาเลยพาน้องมาเบิ่งอีกจุดหนึ่งนี่จุดนี้เป็น ทางยางของกระต่ายที่ทางสวนเพิ่นเฮ็ดไว้นะพี่ๆเพิ่นก็เฮ็ดเป็นคอกใหญ่ที่สำหรับให้นักท่องเที่ยวไปให้อาหารกระต่ายแล้วก็เฮ็ดเป็นเป็นทางยางกระต่ายแบบนี้นะพี่ๆมีหลายโตมากเบิ่งข้าวตอกเขาก็นั่งนิ่งอ่ะเบิ่งสนใจมากคือแบบอยากเล่นนำว่าทั่วไปข้าวตอกเป็นอีหยังที่สนใจมากเป็นจุดเดียวที่เฮ็ดให้ข้าวตอกนิ่งได้นะพี่ๆดูดิดูดิ มาแล้วพี่มาตรงนี้ว่าคือนี่คือกลุ่มพี่ FC ของตาเขาเจ้ายายสวยนะจ๊ะหลังจากนั้นเขาก็พาน้องข้าวตอกย่างเข้าไปในสวนดอกไม้นะพี่ๆนี่ทางเขานะพี่ๆนี่คือทางเขาสวนดอกไม้นะมื้อนั้นกับบรรยากาศก็ เย็นนะพี่ๆบ่ค่อยร้อนแต่ก็คนหลายมากข้าวตอกก็ตื่นเต้นสุดๆนี่ย่างเข้าไปก็สวนดอกไม้งามนะพี่ๆดูดิ สวยมากอะตอกแตกก็ตื่นเต้นไปเบิดแหละเพราะว่าคนหลายมากเป็นครั้งแรกที่ข้าวตอกไปเจอคนเยอะขนาดนี้นะพี่ๆใครเห็นก็คือสะออนข้าวตอกอะ ทุกคนก็สิบอกว่าซามอยซามอยตะโกนมายังดังก็มีนะพี่ๆซามอยซามอยว่าซั่นว่าข้าวตอกเป็นซามอยว่าซั่นว่าไซบีเรียเด้อครับ <laughs> แล้วก็มาเจอกลุ่มพี่ๆ FC รุมถ่ายรูปน้องนะพี่ๆ ข้าวตอกก็แบบ คือว่า เจ้าของรอก็บ่อยากให้ถ่ายรูปว่าซั่นไปเพิ่นว่าเพิ่นรอคักเพิ่นบ่อยากให้พี่ๆเขาขอถ่ายรูปเขาก็ขอถ่ายรูปกันเยอะมากแล้วก็มีคนรุมน้องแบบเยอะมากก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เอ็นดูข้าวตอกนะครับพี่ๆข้าวตอกบ่กัดนะครับแค่น้องอยากเล่นนำซื่อๆรู้ป้ามาซอยอันรอบักหลาให้บักหลาใจเย็นๆคือคนน่ะมันเยอะมากเราเฮ็ดให้ข้าวตอกอ่ะมันตื่นตัวตลอดเวลาเลย จนแบบว่าเราต้องพาน้องอ่ะย่างออกจากคนเยอะๆอ่ะพี่ๆเราต้องพาข้าวตอกย่างออกไปหาไปหลังสวนอ่ะเพื่อไปอันพาน้องไปนั่งพักก่อนเพราะว่ามันคนเยอะมากมาจุดนี้เพิ่นก็แบบว่าขอถ่ายรูปอีกแต่ถ่ายรูปเสร็จเขาก็พาข้าวตอกย่างมาทางนี้เลยพี่คือย่างหลบคนว่าถอไปเพราะว่าข้าวตอกมันตื่นเต้นมากมันเห็นคนหลายเป็นครั้งแรกที่ข้าวตอกเจอ เจอพวกพี่ๆแฟนเพจรุมขนาดนี้นะพี่ๆ รุมนี่บ่แม่นรุมเฮ็ดหยังเด้ รุมขอถ่ายรูปจั่งซี้นะพี่ๆ นี่บรรยากาศนะ เก็บมาฝากพี่ๆ ดอกไม้สวยมากจ้ะ หลังจากที่เฮาพาข้าวตอกย่างอยู่ในสวนได้พักหนึ่งแล้ว ข้าวตอกเริ่มงอแงเมื่อยนะพี่ๆ เฮาก็พาน้องออกมานั่งข้างนอก มานั่งพักตรงสวนลำไย มานั่งกินลำไยฟรี แล้วก็มีริสแบนด์แบบนี้นะพี่ๆ แบบป้าข้าวตอกมานี่นะ แบบป้าข้าวตอกใส่อยู่นี่นะพี่ๆ เพื่อให้เอาไปแลกลำไย เบิ่งหมากลำไยหน่วยเป็นๆ เลยนะพี่ๆ หน่วยสดๆ ออกจากต้นน่ะ ให้เฮาเอาไปแลกเพื่อเอามากินนะพี่ๆ มื้อนี้ก็จะมากับป้า ลุง พี่นโม หม่ามี้ แล้วก็ป๊าป๊า แล้วก็ข้าวตอก แต่ว่าลุงอะ เพิ่นนอนอยู่รถ เพิ่นบ่เข้ามานำนะพี่ๆ อ่ะ หลังจากที่นั่งพักเสร็จแล้วนะ ก็พาน้องย่าง มาย่างตรงนี้นะพี่ เป็นต้นหงอนไก่นะ ถ้าเอิ้นตามภาษาบ้านเฮาก็หงอนไก่อะเนาะ หงอนไก่สีแดงว่าซั่นวะ สวยบ่พี่ๆ เข้ากับสีขาว สีแดง สีชมพู หลายสีอยู่แหละ แต่อันถ่ายได้แต่สีแดง ข้าวตอกพาย่างเบิ่งได้สีแดง ก็ประมาณนี้พี่ ก็สวยอยู่เด้ ขนาดย่างมาจั่งซี้พี่ ก็คือมีพวกพี่ๆ แฟนเพจอะ พากันตะโกนถาม ข้าวตอกไปไหนลูก อีหยังจั่งซี้ เพิ่นพากันเอิ้นทักข้าวตอกตลอดทางอะพี่ๆ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ หลังจากย่างมาจากสวนเสร็จแล้วพี่ ก็มาจุดนี้อีก มาโดนรุมอีก ขอถ่ายรูปพี่ๆ แฟนเพจขอถ่ายรูปนำอีก พากะบักหล่าใจดีแล้วก็ยื่นให้เพิ่นถ่ายรูป รอบที่แล้วก็พาไปพัก เพราะว่างอแงโดนรุมหลายๆ โดนรุมขอถ่ายรูป มารอบนี้ก็ออกมาปั๊บก็พวกพี่ๆ ก็ขอถ่ายรูป เพราะบักหล่าใจดีแล้ว พาไปพัก ออกมาก็พวกพี่ๆ ก็ขอถ่ายรูปบักหล่ากัน ยื่นให้ถ่ายรูปแหน่ เพิ่นก็พากันเบิ่งแหน่ ส่วนมากอะคนจะทักข้าวตอกว่าเป็นสาวหมอยนะพี่ๆ ส่วนใหญ่เลยแหละว่าเป็นสาวหมอย ป๊าป๊าก็เลยบอกว่านี่เป็นร้านข้าวจ้าวข้าวสวยนะ ฝากช่องน้องนำนะ แล้วป๊าป๊าได้ทีว่าเถาะไป <laughs> น้องเบิ่งน้อง สังเกตน้องเสื้อดำนะพี่ๆ แม่เขาเสื้อขาว แม่บอกน้องว่า นั่งลง ว่าซั่นว่า เพิ่นบอกลูกเพิ่นนะ แต่ข้าวตอกนอนเลยจ้ะ ซึ่งข้าวตอกสงสัยจะเข้าใจผิดอะ มันคงคิดว่าเพิ่นบอกมันให้มันนอนนำเลย <laughs> ตรงนี้มันเย็นนะพี่ๆ น้องก็เลยนอน นอนขึ้นมานี่ โอ้โห เลอะว่าเถาะไป เบิ่ง เตะดำ เอิ้นย่างขึ้นมานี่ก็มีคนเอิ้นใส่ ก็พาย่างชมวิวนะพี่ๆ ชมดอกไม้ ข้าวตอกเห็นดอกไม้ก็ย่างดมว่าเถาะไป คือดมดอกไม้อะ ดมเกือบทุกดอกว่าเถาะ เห็นไปใดก็ดม ดมไปเรื่อย ผู้ใดเห็นข้าวตอกก็สะออนว่าเถาะไป นี่วิวนะพี่ โอ้ หม่ามี้หมุนกล้องสลาน ตาลายเลยว่ะ ก็บอกป้า พอน้องนั่งเสร็จบอกป้าแล่นถ่ายรูปให้ ป้าก็ถ่ายรูปให้ แชะ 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 ว่ะ บักหล่าก็ย่างต่อ บัดตาฮีนี่ ย่างต่อ ก็ย่างไป ย่างชมไป บ่รู้ชมดอกไม้ ดอกไม้ก็งาม ผู้สาวก็หลาย เฮาบักหล่าก็มัก อ่ะ นั่งต่อ ป๊าป๊าบอกให้นั่ง อ่ะ นั่ง นั่งปั๊บ ป้าก็แล่นปุ๊บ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  ถ่ายรูปเสร็จปั๊บ หม่ามี้ก็วนกล้องให้เบิ่งวิว อ่ะ ถ่ายรูปเสร็จก็ย่างต่อ ย่าง หม่ามี้ก็ อ่ะ ถ่ายกล้อง แล่นแทบจะตากล้องบ่ทันข้าวตอกว่าเถาะไปพี่ๆ มานี่ก็พู้น เบิ่งข้าวตอกมันแล่น มันแล่นเอามันบ่ย่าง เฮาก็กระตุกไว้ ช่วงจังหวะย่างก็ย่าง คือบางครั้งมันย่างอยู่ในสวนหลายๆ ลมมันบ่มีเนาะพี่ๆ น้องก็อาจจะฮ้อนหงุดหงิดยังไง เฮาก็ต้องฟ้าวๆ ว่าเถาะไป <laughs> เฮาต้องฟ้าวอะ หาย่างช่องนี้ก็ย่างแป๊บหนึ่งแหละ อ่ะ ย่างแป๊บหนึ่งอ่ะ หยุดแล้ว อ่ะ ถ่ายรูปกันอ่ะ มีลมแล้วนะพี่ มาตรงเนี่ย มีลม ลมพัดอ่ะ ก็เย็นแน่ อันนี้ก็ย่างออกมา ออกจากสวนนั่นก็ออกมา ย่างมาอีก ย่างมานี่บรรยากาศรอบค่ะ รอบนอกอีกฝั่งหนึ่งนะพี่ๆ ก็จะแบบนี้ บักหล่าก็สิดม สิหอม เหมือนข้าวตอกชอบเนี่ย ดอกอันเนี่ยพี่ๆ มันหลายสี มันมีสีขาว สีชมพู สีม่วง บักหล่าสิดมแบบเนี้ย ดมดอกอันเนี้ย สงสัยมันมีกลิ่นมั้ง เห็นพวกพี่เขาว่ามันมีกลิ่นอยู่ว่าซั่นว่า บักหล่าก็หอมไป เนี่ย เบิ่งมันดม มันคงสิหอมอีหลีแหละเนาะพี่ๆ เพราะว่าป๊าป๊าก็บ่ได้ดมเบิ่ง ออกมาจากสวนเมเปิ้ล ออกมาจากสวนนั่นดอกไม้นะพี่ๆ ก็มาเจอพวกพี่กลุ่ม FC นะ อันนี้เป็นกลุ่ม FC ของตาข้าวเจ้าและยายสวยนะพี่ๆ เป็น FC เป็นแฟนเพจของตาข้าวเจ้าแล้วก็ยายสวยโดยตรงเลยนะพี่ๆ เพิ่นเบิ่งทุกคลิปเลย ป๊าป๊าก็บอกบักหล่านั่งลงเร็ว เพิ่นขอถ่ายรูปแน่ บักหล่านั่งได้แป๊บเดียวก็กระโดดจ้องขึ้น เบิ่งอ้ายเสือดำนี่ อ้ายเสือดำนี่ก็เพิ่นเลี้ยงไซอยู่แล้วนะพี่ เพิ่นเลี้ยงหมาใหญ่อยู่แล้ว เพิ่นก็เลยชอบ ข้าวตอกก็คิดว่าลุงเจ้าของก็เข้าไปหาเพิ่นเอาเลย บักหล่าก็เก๊กรอแป๊บหนึ่ง ถ่ายรูปกับเพิ่นหน่อยหนึ่ง สบายใจ ผู้สาวมาขอถ่ายรูปกันนั่งให้เรียบร้อยเว้ย ผู้สาวถ่ายรูปมักหลาย ถ้าผู้สาวขอถ่ายเนี่ย ชอบแฮงหลาย หลังจากนั้นป๊าป๊าก็พาย่างออกข้างนอก ย่างมาเบิ่งในสวนนั่นลำไยของเพิ่น เพราะมันเป็นดินมันสิได้แบบสบายเท้าเพิ่นน่ะนะพี่ๆ ฝาก EP นี้ไว้ส่ำนี้นะพี่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บักหล่านำนะครับ บ๊ายบาย